เรื่องราวค่ะที่เรานำเสนอมาอยู่ตลอดเวลาเลยคือเรื่องของเทียนจุดเทียนที่ใดก็ได้เทียนบอกถึงอะไรนะคะเทียนถ้าเราไม่มีเทียนเราคิดถึงเทียนก่อนนะคะอย่าเพิ่งคิดถึงเทียน ล้านนานะคะหรือเทียนอักขระขอมหรืออะไรก็แล้วแต่ เราลองคิดในเรื่องหนึ่งก่อนนะคะเวลากลางคืนเป็นข้างแรมถ้าเราไม่มีเทียนใช่ไหมคะเราก็ต้องสุมไฟเพื่อให้เกิดไฟในที่นั้นๆนะคะหรือการจุดตะเกียงหรือเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับแสงไฟนะคะถ้าเป็นกลางวันแน่นอนค่ะเราเจอพระอาทิตย์ค่ะกลางคืนเราเจอข้างขึ้นค่ะเราถึงจะเจอพระจันทร์นะคะที่เป็นข้างขึ้นที่มีแสงจันทร์ยิ่งจันทร์ส่องเยอะๆหรือจันทร์ซ้อนจันทร์ถ้าวันนี้เป็นวันข้างขึ้นแล้ววันเป็นวันจันทร์สมมุตินะมันก็จะคือจันทร์ซ้อนจันทร์นะคะที่เป็นสมมุตินะคะข้างขึ้นวันพระสิบห้าค่ำหลายๆครั้งก็มีแบบนั้นฉะนั้นเวลาที่เราจุดจุดเทียนนะคะหมายความว่าต้องการความสว่างในเรื่องนั้นๆถูกไหมคะสว่างในที่หมู่บ้านสว่างในที่เราจุดเพลิงจุดคบไฟก็เรียกการจุดเป็นเช่นกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาในโบราณกาลเวลาเขาอยากได้เห็นทางสองทางเนี่ยเขาจะใช้เรื่องราวของเทียนนะคะโดยเป็นหลักนะคะหรือคบไฟนะคะกองไฟนะคะแต่เรื่องราวของพิธีกรรมค่ะไม่ใช่เรื่องแค่การจุดคบไฟนะคะการเรื่องราวนั้นในโบราณกาลครูบาอาจารย์ท่านก็มักจะ ทำในเรื่องการเขียนอักขระนะคะอิติปิโสร้อยแปดอิติปิโสแปดทิศก็คือร้อยแปดนะคะถ้าคนไหนเห็นว่ายันอิติปิโสนะคะก็จะมียันตัวอื่นลงไปด้วยนะคะอิติปิโสแปดทิศนะคะก็คือจะมีอิติปิโสทั้งหมดนะคะอิรชาคตารสามาจากวันจันทร์ตีหังจโตโรทินังก็มาจากวัน ทั่วไปนะคะวันอังคารวันพุธเราก็ไล่เลยอิติปินะคะเราจะรู้เลยว่าเราท่องอิติปิโสภควาอาระหังสมะก็คืออิก็คืออิรชาก็คือวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันเสาร์วันพฤหัสวันราหูวันศุกร์นี่คือจะไล่ลงมาแล้วก็มาเจออาทิตย์นะคะก็จะกลายเป็นอิติโสภควาเขาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะนี่คือคุณลองเอาไปไล่ดูมันคือกระทู้เจ็ดแบบนะคะในตอนที่จันเรียนพิธีกรรมเมื่อสิบแปดปีก่อนมันมีเหตุการณ์นี้ค่ะ คือเรื่องราวของสิ่งนี้อิติปิโสคือจะมาใช้ตามเทียนประจำวันและยังมีอัคถาอื่นๆอักขระกำกับลงไปด้วยนะคะก็อันนี้คือเทียนที่อาจารย์สัมพันธ์กำบังไพเป็นผู้สอนมาในอดีตนะคะในอดีตคือหลายหลายปีก่อนนะคะสักประมาณหลายปีก่อนนะคะแล้วก็เทียนล้านนาก็ไปเรียนที่ประเทศเอ่อที่ไม่ประเทศจังหวัดนะคะทางภาคเหนือนะคะแถบภาคเหนือตั้งแต่ที่อาจารย์ไปเรียนมาคือตั้งแต่ลำปาง นะคะนี่คืออาจารย์สัมพันธ์เนาะและเทียนเนี้ยคือการจุดมาคือมาขนาดนี้นะคะที่หน้าจอนะคะมีความให้ความสนใจมากจนมาปีหกสามอาจารย์เนี่ยนะคะจุดเทียนแล้วควันมันเยอะจัดนะคะเพราะว่าเดือนหนึ่งอาจารย์จุดอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนอ่าไม่ใช่ทั้งวันทั้งคืนค่ะทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเขียนนะคะเขียนกลางวันเป่าอักขระเสร็จกลางคืนจุดเป่าเสร็จคืนจุดวันนั้นต้องดีด้วยนะคะนั่นคือการเขียนด้วยมือนะคะก็จะมีการเขียนเป็นอักขระขอมนะคะที่อาจารย์เรียนมานะคะในเรือนลงเทียน ตอนนี้มาด้วยเหตุการณ์การไปเรียนเพราะเทียนอ่าล้านนาเนี่ยในบางครั้งเนี่ยบางบางสำนักเนี่ยจะมีราคาที่สูงมากนะคะอาจารย์ก็เลยกลัวลูกศิษย์ตัวเองจะเดือดร้อนมากมายนะคะคือบางทีจุดทิ้งร้อยแท่งเงี้ยนะคะอาจารย์ก็เลยต้องไปเรียนนะคะเรียนเทียนเขียนแล้วก็เทียนปั้นนะคะเขียนอักขระล้านนาและเลขยันต์ต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดความเก่งขึ้นมานะคะแล้วก็มีการเป่าอักขระคาถานะคะแล้วก็มีครูบาอาจารย์บางท่านที่อาจารย์ทำไม่ทันอาจารย์ก็จะโทรไปบอกท่านอย่างมนต์เสน่ห์ยันเทียนอย่างเงี้ยค่ะหรือหลายๆที่นะคะที่อาจารย์ได้ให้ท่านช่วยนะคะในการเขียนมานะคะแล้วมาเป่าเสกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะและก็สวดไปนะคะซื้อมาร้อยแท่งก็เอามาร้อยแท่งก็มาเป่านะคะถ้าช่วงนั้นไม่ทันจริงๆนะคะก็จะใช้ราคานั้นนะคะออกมาแล้วก็ใช้อักขระกันการของที่ด้านเลยนะคะหรืออาจารย์ท่านใดที่เขาทำเทียนเขาก็จะเสนอมาหาเราว่าเขาอยากทำราคานี้ให้ลูกศิษย์อาจารย์ถ้าเป็นล็อตแบบนี้จะได้ไหมนะคะจนมานะคะปัจจุบันนะคะที่อาจารย์ใช้อยู่นะยังใช้อยู่ทุกวันนะคะเอาแบบล่าสุดกันเลยทีเดียวนะคะเอาแบบล่าสุดกันเลยทีเดียวที่อาจารย์เกริ่นไปตอนต้นคือจุดเป็นหนี้แล้วไม่มีคนช่วยก็เทียนช่วยได้นะคะก็บอกกล่าวไปบอกความประสงค์ของตัวเองและบางประสงค์ของลูกค้าลูกดวงลูกศิษย์ว่าเขาต้องการสิ่งใดเราก็อธิษฐานจิตตรงนั้นแล้วด้วยจิตใจต้องให้ด้วยนะคะคิดได้สองแบบถ้าเขาจุดให้ก่อนเนี่ยนะยังไม่เก็บตังค์ ถ้าเขาไม่มาจ่ายนั่นก็คือถือว่า เขาเป็นกรรมติดกรรมไปนั่นคือหลักเกณฑ์เราคิดแค่นี้อย่าไปคิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมันมี <coughs> หลากหลายนะคะคนมากมายไม่เหมือนกันฉะนั้นวันนี้ที่อาจารย์กำลังเกริ่นคือเทียนที่เคยจุดไปนะคะแม้จะช่วยปรับ ชีวิตของคนนะคะหลายคนที่ประสบความสำเร็จมาจุดไม่ได้ทีเดียวนะคะก็ต้องจุดไปเรื่อยๆแต่บางอันเป็นบุญจากอาจารย์ที่ใส่ลงไปให้ก็อาจจะประสบความสำเร็จได้แล้วแต่ว่าคนนั้นตั้งใจจริงหรือเปล่าก่อนถ้าตั้งใจมันก็มีโอกาสพลิกฟื้นใช่ไหมคะที่อาจารย์ไม่ค่อยออกรายการเพราะอะไรเพราะว่าโดยเหตุการณ์อาจารย์ก็มีงานในช่วงส่วนตัวเยอะมากอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ นะคะปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษานะคะของ อ่าหลายๆที่อยู่นะคะก็เลยไม่ว่างนะคะก็เลยตอนหลังมาก็เลยไม่ค่อยได้ทำทำบ้างไม่ทำบ้างก็จะทำของตัวเองตลอดนะคะล่าสุดมาเนี่ยแม่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ดูดวงมาแล้วนะคะว่าดาวมันเสียหายตอนที่ดาวพฤหัสที่อาจารย์บอกไงมันมีดาวเสียหายเดิมที่เป็นดวงอาจารย์ที่เรียกว่าดาวพฤหัสเดิมอาจารย์เป็นมรณะโคจรไปตำแหน่งราชาโชคถูกไหมคะฉะนั้นอาจารย์จะทำอย่างไรก็ได้ให้ดวงชะตาดีขึ้น นะคะและดวงชะตาคนในบ้านจะต้องดีขึ้นนอกจากหมดวาระจริงๆฉะนั้นมาอาจารย์พูดเรื่องเทียนให้ดูนะคะว่ามีวันหนึ่งอาจารย์อยู่ที่บ้านนะคะ ที่ผ่านมานะคะอาจารย์อยู่ที่บ้านตอนนี้พ่อก็ได้บอกว่าย่าป่วย แต่เราไม่เคยจุดให้เขามาก่อนเราถามอันนี้ตามความเชื่อนะสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าควรจะต้องจุดเทียนไหมท่านบอกไม่ต้องเพราะว่าอยู่ได้อ่าอยู่อยู่ได้ไม่นานนะคะเพราะว่าถ้าช่วยเราฟื้นขึ้นมาเกิดกรรมเราก็อยู่เฉยๆเราก็บอกว่างั้นพ่อไปเลยนะไปเลยละกันพิษณุโลกไปเลยตอนนี้พ่อพอไปถึงมาเจออาอาก็ถามอาจารย์น้องว่า อาเออน้อง ย่าจะอยู่ได้ได้สองสองสามเดือนไหมอาจารย์ก็เลยบอกอาว่าอา อย่าโกรธอย่านี่นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าอาจารย์ก็พูดไปตามความจริงนะคะแต่ครูบาอาจารย์เขาจะไม่ให้พูดนะคะอาจารย์บอกว่าอยู่ได้ถึงสองสามวันก็เก่งแล้ว ถ้าเราบอกสองสามเดือนอยู่ได้มันก็กลายไปหลอกเขาอะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอีกไม่นานเนี้ยเขาอาจจะเสียชีวิตตอนที่ดาวกำลังจะมา ฉะนั้นเราก็เลยบอกเขาว่าอันนี้ไม่ได้เป็นดูความน่ากลัวเลยนะเพราะคนอื่นจะไม่บอกอยู่แล้วนะ อ่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าอยู่ได้ประมาณนี้แต่หนูไม่สามารถจุดเทียนช่วยได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอาจจะเกิดผลกรรม แล้วก็ย่าอายุเยอะแล้วแล้วอาจารย์ก็พูดแบบนี้แล้วอยู่มาปุ๊บเนี่ยอ่าประมาณสองวันกว่าๆย่าก็เสียชีวิตนะฮะก็เลยไปงานศพที่พิษณุโลกเลยได้ทำบุญที่พิษณุโลกแต่ก็ไปเจอเทียนมาด้วยนะคะมาเอาเทียนมาอีกหามาอีกนะคะหามาไว้เพื่อนะคะให้ลูกศิษย์ได้จุดนะคะเพื่อให้ความปลอดภัยนะคะอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้มาค่ะย้อนพอสิ่งนี้ไปอาจารย์ก็อ่ะแต่ว่าเราไปดาวเสียนี่ทำยังไงมันยังเหลือแม่ถูกไหมคะแม่อาจารย์จะต้องป่วย แน่นอนเพราะอาจารย์บอกมาสองปีฉะนั้นพอมาปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเออ ก็จุดธูปจุดเทียนจุดให้เขาเนี่ยแล้วก็อุทิศบุญให้ตลอดเวลามาใช่ไหมตอนนี้พอมาปั๊บ นะคะเกิดเหตุการณ์หนึ่งค่ะคือแม่อาจารย์ล้มป่วยนะคะแล้วอาจารย์ก็จุดเทียนเนี่ยแหละค่ะพอรู้ปุ๊บจุดยี่สิบเอ็ดดอกค่ะจำให้นะคะต้องมีสตินะคะถ้าคนในบ้านเกิดเรื่องอะไรหรือคุณกลัวเกิดเรื่องคุณจุดยี่สิบเอ็ดดอกมีเรื่องแล้วจุดยี่สิบเอ็ดดอกบอกพระแม่ธรณีช่วยบุญที่คุณทำจะช่วยคุณได้และคุณก็จุดเทียนพวกสืบชะตาอันนี้คือบอกก่อนเลยนะวิธีขั้นตอนแรกคือจุดธูปเปิดทางก่อนให้บุญวิ่งไปถึงคนชื่อนี้นามสกุลนี้และก็จุดเทียนเปิดทางจุดเทียนเปิดทางเทียนสืบชะตาถ้าเขาป่วยแต่ถ้าเขาดวงกำลังตกให้จุดเทียนธรณีสารหรือที่เขาใช้กันไม่เหมือนกันนะเศรษฐีขี้ไร้ มีหลายอย่างมากนะคะเดี๋ยวเทียนนี้จะขายดีมากนะคะ บางคนต้องจุดให้ตั้งใจนะคะตั้งใจจริงๆด้วยนะที่ไม่เห็นแฟนรายการถึงบอกชื่อก่อนนะคะเทียนนะคะเศรษฐีขี้ไล้นะคะอ่าเทียนพวกนี้นะคะพวกแก้ดวงตกทั้งหลายนะคะแล้วก็เคยยากจนหรือลำบากเคยกิจการดีแล้วก็ล้มลงนะคะอันนี้คือพิธีกรรมนะคะอันนี้คือเศรษฐีขี้ไล้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จุดเทียนตัวนี้นะคะถ้าเทียนพระแม่ธรณีจะมีรูปพระแม่ธรณี นะคะขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเหตุการณ์นะคะอันนี้จุดเรื่องการขอซื้อบ้านนะคะเมื่อคืนนี้จุดใบก็คือเขาอ่าจะซื้อบ้านนะคะก็ขอให้แม่ธรณีเปิดทางให้บ้านนั้นน่ะเปิดประสิทธิให้ขายขายเราให้เรามีโอกาสเป็นหนี้อันนี้คือหลักเกณฑ์เพราะเราบอกว่าคนที่มาขอกู้บ้านเนี่ยเขามีปัญญาจ่ายค่าเช่าบ้านทุกเดือนของเขาไม่เกี่ยวกับเราเราก็ขอให้เขาไปแล้วก็ใส่บุญลงไปนะคะอันนี้ก็ขอให้เกิดความสำเร็จแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าแต่ละเทียนจะไม่เหมือนกันที่อาจารย์บอกคือแม่ป่วย นะคะจะจุดเทียนสืบชะตาสืบชะตาหลวงเป็นหลักนะคะและก็ทุกครั้งในการสวดจะต้องสักเคมีดอกไม้ถ้าเทียนนะคะ ดอกไม้ดอกแปดดอกหอมก็คือดอกมะลิก็ได้แปดดอกนะคะแล้วก็ ซื้อมาเป็นตามะลิที่เขาร้อยเข้ามาแล้วเอามาพันนะคะก็จะช่วยได้นะคะขอพรนะคะถ้าพระแม่ธรณีใช้ดอกไม้ห้าดอกขาวนะคะก็เอามาช่วยในดวงคุณเช่นกันอันนี้ก็ที่จะเปิดทิศเปิดทางนะเปิดทิศเปิดทางแน่นอนอันนี้จะทำให้ดวงคุณมีโอกาสการเปิดสถานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาจุดแล้วมันต้องขึ้นอยู่กับบุญที่คุณมีด้วยนะคะแต่ถ้าอาจารย์มาจุดเองนะคะอาจารย์ก็จะใส่บุญตัวเองลงไปให้อาจารย์มั่นใจแหละค่ะที่อาจารย์ทำคือบุญเยอะอยู่นะคะบุญมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะคะที่อาจารย์ทำอยู่นะคะทำแทบจะเกือบทุกวันนะคะไหว้บวงสรวงทำดีทุกวันนะคะพยายามทำดีถึงอาจจะเป็นคนพูดตรงแต่เป็นทำดีตลอดนะคะก็จะช่วยดวงชะตาคนคนนั้นได้เช่นกันถ้ามีเรื่องเดือดร้อนก็จุดธูปที่เป็นเกี่ยวจุดธูปจุดเทียนที่เกี่ยวข้องกับแก้การเดือดร้อนออกไปต่างๆนานาให้กับชีวิตได้ที่ฐานเทียนช่วยคนคนหนึ่งนะคะที่เขากำลังคือเขามาเป็นลูกศิษย์นะคะมาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะคะแล้วมันมีปัญหานะคะเรื่องกำลังจะโดนยึดรถนะคะอันนี้นะและไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะอ่าจะโดนยึดรถนะคะนี่ก็ด้วยความจริงนะคะ จะโดนยึดรถค่ะแล้วเขาไม่มีคนช่วยเพราะว่าอาจจะเป็นกรรมที่ไม่เคยช่วยคนอื่นนะคะด้วยความจากใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพอดีว่ามาเจออาจารย์นะคะเขาก็เลยมาเข้ามาทำบุญบ่อยๆนะคะอาจารย์ก็เลยช่วยเขาและเขาก็บอกว่าเขาพรุ่งนี้จะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวพูดเรื่องเทียนเลยนะคะ เขาจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ อาจารย์ก็เลยบอกว่า อ่ะปัญหาคืออะไรก็เลยแจ้งอาจารย์มาอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอให้ คุณนั้นแก้ปัญหาได้แล้วก็อธิษฐานต่อเทียนเทียนนี้แต่คนก็อยู่เต็มไลฟ์นะคะเต็มไลฟ์ห้องไลฟ์ไลน์อาจารย์นะคะและอาจารย์ก็บอกเขาว่านะคะให้ขายที่ได้ให้นี่ได้นู่นนี่ได้ห้าวันค่ะอันนี้อยู่ที่จิตเราด้วยนะคะกับจิตผู้รับนะคะไม่ใช่อยู่เฉยก็จุดแล้วต้องได้ทุกคนไม่ใช่แต่คุณกำลังลำบากนะคะจิตของอาจารย์จึงช่วยคุณนะคะเท่านั้นเองไม่มีการเก็บตังค์แต่อย่างใดแต่เราได้ยืนยันว่าจะมีแค่ค่าเทียนนะคะเพราะฉะนั้นให้จัดการให้เรียบร้อยมีแค่ค่าเทียนนะเขาก็ยืนยันจากนั้นมาค่ะวันพรุ่งนี้ผ่านมาก็มีคนมาช่วยนะคะคือมีคนมาช่วยทันทีอ่ะวันนี้อธิษฐานพรุ่งนี้มีคนช่วยช่วยเสร็จภายในห้าวันขายที่ได้อันนี้คือหลักเกณฑ์ที่เขา ทุกคนจะรู้หมดเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเราให้ความชัดเจนมากๆนะคะเพราะเราเคยลงใน TikTok อะไรหลายอย่างไว้ว่าถ้าจุดขายที่แล้วขายไม่ได้ นะคะคุณขายไม่ได้คุณมาให้เราจุดเดี๋ยวเราจุดให้ขายได้เรามาจ่ายตังค่าครูนะคะก็บอกแบบนี้สุดท้ายมาแล้วเนี่ยขายได้ภายในห้าวันเห็นไหมคะมันก็เป็นเรื่องราวอีกคนนึงนานละนะคะตอนปีหกสามขายของไม่ได้เลยโดนเพื่อนยืมตังค์ นะคะไม่จ่ายเงิน นะคะไม่มีคนมาดูไลฟ์ไม่มีขายของได้ พอมาจุดเทียนพร้อมกับอาจารย์อาจารย์เขียนเทียนพระการกลืนจักรอันนี้พูดได้เขียนเองนะคะเทียนพระการกลืนจักรบวกกับเทียนนะคะชัยมหาเกตมหารุ่งอัดช่วยดวงชะตาไป จากนั้นมาเขาก็ มีเหตุการณ์คือ เขาเรียกว่าชีวิตเขาก็มีคนมาดูในวันถัดมานะคะเพราะเขาเขียนบอกว่าวันนี้เขาไลฟ์อาจารย์ไม่ได้นะเนื่องจากมีลูกค้าขายดีตั้งแต่บ่ายก็จุดเมื่อวานแล้ววันนี้ดี นะคะเห็นไหมคะแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันนะคะและบางคนขายที่ไม่ได้เลยอยู่เฉยก็โดน cancel ที่ จุดไปสี่แท่งปุ๊บที่เปิดขายได้ที่เชียงคาน เนี่ยค่ะเห็นไหมเป๊ะเลยเห็นไหมโปรดิวเซอร์ขึ้นมาเป๊ะเลยแหมรู้ใจมากนะคะที่นี่คือที่เชียงคานค่ะขายได้ทันทีนะคะขายได้ทันทีทั้งหลังเป็นนะคะข้างหลังนะคะเป็นอ่าเขาเรียกว่าภูเขานะคะที่นี่เขาเรียกว่ามีโฉนดอาจารย์ก็เลยบอกว่าหกอ่าเขาเรียกว่า ประมาณไม่นานสักประมาณไม่น่าเกินสิบวันจะมีคนมาดูที่ฉะนั้นมาก็ขายที่เกลี้ยงเลยนะคะที่ขายได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าเทียนที่อาจารย์ใช้นะคะอาจจะเหมือนทุกๆคนที่จะที่ใช้ที่ทุกคนบอกว่าเทียนก็เหมือนกันทุกที่แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือใจอาจารย์ช่วยอธิษฐานให้คุณก่อนถ้าอาจารย์มีใจสิ่งใดย่อมสำเร็จถ้าคุณลำบากมันเป็นอธิษฐานจิตจากครูจากเทวดาเพราะว่าคนที่เป็นหมอดูเนี่ยในการทำบุญบ่อยๆหรือเป็นผู้ที่ทำบุญเนี่ยเขาจะมีครูบาอาจารย์ที่ช่วยอย่างชัดเจนให้เกิดความสำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วเราทำจริงเขาจะเกิดผลให้เราอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นคุณซื้อมาจุดคุณต้องตั้งใจ นะคะซื้อไปจุดที่ไหนก็แล้วแต่ที่ไหนสำนักไหนก็เหมือนกันแต่เพียงแค่คนที่จุดนั้นต้องตั้งใจให้มากๆใส่บุญไปเยอะๆนะคะและพยายามคิดในใจเสมอว่าถ้าชีวิตหนึ่งฉันดีขึ้นหนึ่งการแบ่งปันต้องมาละต้องเข้าและการแบ่งปันต้องมาและช่วยคนอื่นต้องมาและทุกอย่างนะคะหลายๆคนนะคะคงจะรอในเทียนที่เรียกว่า เทียนอิ่นนะคะเทียนอิ่นหรือเทียนคู่รักนั่นเองนะคะคนไหนที่คู่รักเตียงหักนะคะหรือความรักไม่ดีเอื้อเฟื้อดวงชะตาน้อยกำลังจะหมดบุญก็ใช้เทียนอิ่นนะคะอิ่นรักนะคะจะเป็นรูปในสมัยโบราณกาลเห็นไหมคะว่าจะมีผู้ชายกับผู้หญิงเวลาเขาปั้นเมื่อก่อนสมัยโบราณถูกไหมคะเขาจะมีการปั้น คนกอดกันอ่าเนี่ยอันนี้เป็นพุทธคุณสายขาวนะไม่ใช่สายดำนะคะ เราจะเกริ่นให้ดูว่าในสมัยโบราณกาลสังเกตไหมฝังลูกฝังลอยอ่าผู้ชายผู้หญิงกอดกันแล้วเอาสายสิญจน์มัดนึกออกไหมคะ ในการในอดีตนั้นน่ะก็มีอักขระตัวนี้เช่นกันนะคะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันจะเห็นได้ชัดเจนในทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนที่ขายสินค้าก็จะมีสิ่งนี้นะคะถ้านำมาใช้ก็หมายความว่าอธิษฐานจิตนะคะเราไม่ได้ต้องเอาสายสิญจน์มาพันมัดอะไรแบบนั้นทำเสน่ห์นะคะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็คือหมายความว่าเอาเทียนตัวนี้มาได้อธิษฐานจิตบุญกุศลลงไปคู่กับสามีตัวเอง อธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะคะชื่ออะไรนะคะสามีชื่ออะไรหรือคนรักของเราชื่ออะไรนะคะขอให้พุทธคุณครูบาอาจารย์อักขระเลขยันต์ใน เทียนอิ่นนะคะก็ขอให้ช่วยคุณนะคะคนไหนที่ความรักสามีไม่เกื้อกูลสามีอ่าเขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองหรือภรรยาแต่ตัวเองสามารถใช้ได้นะคะเพราะมันมันคล้ายๆในอดีตถ้าคุณจะเห็นมันจะไม่ชัดนะไม่รู้ชัดไหมนะเพราะว่ามันเป็นสีแดงนะคะบวกกับที่อาจารย์ไหว้เครื่องไหว้สังเวยมาจากเทียนตัวตัวหนึ่งที่อาจารย์วางให้ดูเพราะจะได้เห็นว่าเวลาไหว้ก็มีผลไม้เขาสักนิดหนึ่งนะคะครูบาอาจารย์ทุกครั้งเนาะอาจารย์ก็เลยนำแบบนี้มาให้ดูว่าอาจารย์ถ่ายรูปมาให้ดูแบบนี้นะคะเพื่อจะนำมาออกอากาศในวันนี้นะคะว่า ได้ผลไหมได้ผลนะเพราะว่ามีคนหนึ่งเมื่อก่อนก็เป็นเทียนแบบนี้แหละค่ะแต่เขาไม่ทำเป็นรูปแบบนี้เป็นแค่อักขระใส่ในเทียนเฉยๆไม่มีรูปแบบให้เห็นว่าเป็นรูปผู้ชายผู้หญิงกอดกันนะคะฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุการณ์ว่าที่อาจารย์ทำมีผู้หญิงคนหนึ่งที่แฟนเป็นคนต่างประเทศแล้วเขาเนี่ยนะคะมีปัญหามากเลยในเรื่องความรักนะคะสามีมีเมียน้อยนะคะแล้วอาจารย์ก็เลยช่วยนะคะอาจารย์ก็บอกว่าจะไม่เก็บตังค์อาจารย์จุดให้เพราะมันเป็นเพียงอักขระที่อาจารย์เขียนขึ้นมา อักขระเกี่ยวกับความรักนี้ขึ้นมาแล้วก็เขียนแล้วประสิทธิสวดนะคะบอกว่าประมาณเจ็ดวันเดี๋ยวสามีคุณจะกลับบ้านอาจารย์บอกแบบนี้นะคะสามีคุณจะกลับมาแต่อาจารย์คำแนะนำอาจารย์คือเมื่อไหร่ที่เขาพ้นจากชีวิตเราไปแล้วไม่แนะนำการนำกลับมานะถ้าคุณยืนยันแบบนั้นคุณจะเจอเคราะห์กรรมเพราะฉะนั้นคุณจะเจอเคราะห์กรรมเรื่องการต้องไปดูแลสามีแทนคุณจะไหวเหรออาจารย์ถามเขาว่าเขาไหวไหวมากตอนเวลาต้องคิดดีนะเวลาอาจารย์ถามต้องคิดดีๆก่อนนะรอบคอบนะคะว่า นะคะรอบคอบด้วยนะคะว่าเออเรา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 ไหวกับข้อเสนอไหมเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เก็บตังค์นะไม่ได้ขอเงินทำบุญอะไรเลยนะคะคือบอกว่าช่วยเพราะว่าเป็นลูกค้าอาจารย์จึงช่วยด้วยจิตอันเมตตาสุดท้ายแล้วเนี่ย นะคะคู่ครองเขาก็ไม่ยอมทำมาหากินค่ะพี่คนนี้ก็น่าสงสารมากเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีอันตรธานหายไปนะคะเพราะฉะนั้นในในอันตรธานหายไปเพราะว่าพี่เขาทนไม่ไหวแล้วก็เลิกกันนะคะเพราะว่าตอนกลับมาแล้วก็มาถล่มยับเหมือนกันในเรื่องของเงินทองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่ใช่คู่เราแล้วแต่เรายังมีความรักนะคะแก่เขานะคะไม่อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรแต่ว่าให้ดูว่ามันเป็นรูปแบบที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่อาจารย์ได้เกริ่นเนี่ยแหละว่าเทียนคู่รักเนี่ยมันจะช่วยเรื่องอะไรนะคะคนที่ไม่มีคู่คู่ไม่สมหวังคู่ไม่มีคนใหม่หรือคู่เราเนี่ยเรากับคู่อยู่เฉยๆก็รู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนกันไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถจะใช้เทียนอิ่นนะคะได้นะคะเหมือนที่เขาบอกว่าม้าสิบนางจะมีอีกแบบหนึ่งคือม้าสิบนางก็ใช้อักขระใกล้เคียงกันมากมายนะคะเพราะฉะนั้นวิธีปริกรรมคาถาก็คือเขียนชื่อนามสกุลใต้อักขระนะคะแล้วก็เขียนไปแล้วก็สวดแล้วก็เขียนชื่อผู้ชายผู้หญิงถ้าไม่มีชื่อผู้ชายไม่มีคู่เรียกคู่ก็เขียนชื่อตัวเองเข้าไว้แล้วก็เปิดทางให้ตัวเอง มีคำว่าคู่เข้ามานะคะมีการสวดอย่างนี้ก็จะช่วยได้ช่วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือลักษณะคร่าวๆที่อาจารย์บอกให้ดูนะคะส่วนคนไม่มีบ้านนะคะต้องบอกกล่าวพระแม่ธรณีให้มีเรื่องราวของบ้านอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ส่วนมากพระแม่ธรณีจะเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะและที่ธรณีศาลพิหลวงเนี่ยจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับพื้นที่บ้านต้องอาถรรพ์บ้านไม่เปิดทางเปิดทิศเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าที่เจ้าทางไม่เปิดทิศฉะนั้นบุญกุศลทำไปมันเข้าไปไม่ถึงเราก็จะใช้อักขระตัวนี้นะคะเข้าไปเสียบในบ้านหลังนั้นและบอกกล่าวให้บอกกล่าวว่าเราไม่ได้ไล่ผีวิญญาณใดๆขอให้รับบุญไปด้วยกันอันนี้ก็จะอยู่ไปด้วยกันที่เรียกว่าไปพร้อมกันอยู่ด้วยกันเปิดทางเปิดทิศมีน้ำอกน้ำใจซึ่งกันและกันแบ่งปันให้เราเถอะเราขอทางขอทิศนะคะให้ท่านครั้งที่แล้วที่ผ่านมาจะเป็นพระพรหมรูปแบบของการเป็นเทียนสีเหลืองนะคะอันนี้จะเป็นสีแดงนะคะเหมือนกันแต่เพียงแค่พิเศษในช่วงนี้ที่ทำออกมามากมายออกมาในแบบเดียวกันต้องทำช่วงหนึ่งเดือนที่ดาวเป็นมหาอุดและช่วงนั้นมีการปลุกเสกบวงสรวงขึ้นมานะคะจะเป็นเทียนพระพรหมนะคะจะเป็นเหมือนกันกับสีเหลืองแต่สีเหลืองจะใช้ในเรื่องราวของพระใหญ่แต่ถ้าเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยบวกกับราชาโชคด้วยบวกกับมหัทโนฤกษ์ด้วยในตำแหน่งราศีก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาเมื่อนำไปจุดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะเพราะสีเหลืองหมดไปประมาณห้าร้อยแท่ง นะคะนำไปจุดเองหรือจานมาจุดจุดทุกวันเลยนะคะที่จุดได้ด้วยนะคะจะมีวันแรมเจ็ดแรมแปดแรมเก้าแรมสิบจุดได้นะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าหรือสิบสี่บางอันไม่ได้นะคะเพราะที่อาจารย์เรียนเรียนมามันเป็นแบบนั้นนะคะมันมีข้างขึ้นจุดได้ข้างแรมจุดไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะหลายๆคนนะคะก็นี่ข้างหน้าแหมเสียดายจังเลยเวลาหมดละนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะนะคะนี่คืออาจารย์บวรนะคะท่านไปทำบวงสรวงปู่เวศนะคะและอาจารย์ก็นำเรื่องราวนะคะดีๆมาฝากนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องราวเห็นไหมคะสร้างโบสถ์ด้านหลังนะคะที่ชัยนาทนะแล้วก็ข้างหลังของหลังโบสถ์เลยนี่คือปู่เวศแล้วเนี่ยคือตรงทางอของการเข้านะคะทางด้านนู้นเลยค่ะจะมีเป็นภูเขาแล้วมีล้อมรอบด้วยพญานาคเดี๋ยวเขานะเก็บภาพมาฝากอย่างแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็เลยเกริ่นให้ดูว่าเรื่องการจุดเทียนนะคะช่วยดวงชะตาอย่างไรเสริมดวงชะตาอย่างไรมีวิธีการอย่างไรในการจุดเทียนแหมวิธีการมากมายขนาดนี้เดี๋ยวต้องมาต่อกันในเรื่องราวของวิธีการมากมายเลยทีเดียวนะคะก็คนไหนสงสัยก่อนนะคะก่อนที่อาจารย์จะมาเล่าในครั้งหน้านะคะก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเสียดายเวลาหมดนะคะพูดแล้วก็ติดติดพันมันไปเลยนะคะก็บอกเลยค่ะว่าคราวหน้าค่ะจะเอาเรื่องราวดีๆของเทียนและธูปมาฝากอีกอย่างแน่นอนในซีซั่นสองแน่ๆนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะว่าอาจารย์จะพูดเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาค่ะตอนตอนนี้นะคะและก็ขอบคุณช่องเกษตรทีวีนะคะ HD ช่องสามสิบเก้านั่นเองนะคะแล้วก็สามสิบเก้า IPM นะคะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องกล่าวคำว่าต้องสวัสดีแล้วแหละเวลาหมดจริงๆนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ